ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปแนะนำแนวทางการจัดทีมตีไกลสำหรับผู้เล่นเริ่มใหม่นะครับ ว่ามีวิธีแนวทางในการจัดทีมอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะจัดทีมแบบเป็นมิตรกับสายฟรีเนาะก็คือเราจะไม่ใช้ตัว legend เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตัว legend เนี่ยก็ผมก็จะแนะนำว่าควรจะเอาไปแทนตัวไหนอะไรยังไงดีได้บ้างนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเราก่อนเลย ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย 100% ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง ROV Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line @ACK Topup ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวแท้งก่อนเลยนะครับ ตัวแท้งที่ผมจะแนะนำในช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็ต้องเป็นน็อกนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะหายากนิดนึงนะ แต่ว่าทุกคนก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ ก็สุ่มๆไปนะครับ ถ้าได้น็อกมาแนะนำให้ใช้น็อกนะครับน็อกมีความสามารถในการเป็นอมตะนะครับ8วินะครับ หลังจากที่เลือดเขาหมดไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นอมตะ8วิเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ตัวถัดมาเนี่ยก็คือเฮเลเนียนะครับ เฮเลเนียเนี่ยมี skill ที่จะสร้างโล่ขึ้นมานะครับ ป้องกัน damage ถึง 8 ครั้งนะครับ ก็เป็นตัวที่แทงได้ดีมากๆ เช่นกันนะครับ ก็เป็น 2 ตัวนะครับที่ผมแนะนำเป็นหลักเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยจะมีชาเชลเลอร์อีกตัวหนึ่งนะ ความสามารถเนี่ยที่เหมือนกับเฮเลเนียเลยนะ ก็สามารถมาใช้ได้นะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยอ่ะเป็นตัว legend นะครับ ตัว legend ที่จะแนะนำเนี่ยก็คือไวเซอร์นะ ไวเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกคือร่างอัปเกรดของน็อกนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นอมตะถึง 10 วิเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีไวเซอร์ใช้ไวเซอร์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นลูเคเซียนะครับ ลูเคเซียเนี่ยก็คือร่างอัปเกรดของเฮเลเนียกับชานชเลอร์นั่นเองนะ ก็คือถ้าเกิดใครมีก็เอามาใช้ได้เลยเช่นกันนะครับ ในตัวแท้งเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นในส่วนของตัว damage เลยแล้วกันนะครับ ตัว damage เลย ตัว damage ที่จะแนะนำตัวแรกเลยนะครับ ที่หาได้ง่ายก็คือได้มาตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็คืออัตาลันต้านะอัตาลันต้าเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ตีแรงมากๆ แล้วก็มีแบบ skill หมู่เป็น skill ที่เป็น CC ด้วยนะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะอัตาลันต้าคือมันแรงมากๆเลยทุกคนแบบแรงเกินกรอบตัวละครเขาไปอีกนะ คือเป็นตัวที่ใช้ได้ค่อนข้างที่จะยาวในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่จะแนะนำเนี่ยก็คือลูลี่นะครับลูลี่เนี่ยก็เป็นตัวที่โคตรแรงนะครับ โคตรแรงสำหรับตัวละครที่เป็นกรอบสีส้มนะครับ เป็นตัว unique นี่แรงมากๆ ต่อมานะครับ เป็นจูปี้นะครับ หรือว่าจูพีหรือว่าอะไรแล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะครับ จูปี้นี่ก็คือแรงเช่นกันนะครับ แล้วก็มีแรงที่ตีค่อนข้างจะไกลก็คือไกลที่สุดแล้วนะครับ ในเกมนี้คือ 60 เมตรนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเอเรียลนะครับ เอเรียลเนี่ยก็จะมี skill ที่เข้ามาเสริมในส่วนของ CC แล้วก็ damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ต่อมาครับตัวถัดไปก็คือโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์นี่คือตัวที่เป็น CC อย่างเต็มระบบเลยนะครับ โจ๊กเกอร์เนี่ยคือมี stun ทั้งที่เป็น skill นะครับ แล้วก็มี critical ที่เป็น stun เช่นกันนะครับ ก็คือดีมากๆเหมือนกันนะครับ ก็เอามาใช้ในช่วงต้นเกมเนี่ยได้อย่างแน่นอนเลยนะ ต่อมานะครับ ตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสนิปเปอร์นะ หรือว่าถ้าไม่ใช้สนิปเปอร์เนี่ยก็จะสามารถไปใช้เอสปาดาก็ได้เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคเราจบไปแล้วนะครับสำหรับตัว damage นะครับสำหรับในทีมนะ ก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว sup นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว sup เนี่ยจำเป็นมากๆจริง ๆนะครับ ที่จะต้องมีติดทีมนะ เราเอาตัว sup ออกไม่ได้เลยเด็ดขาดจริง ๆ นะ คือแบบออกแล้วเป๋นะ คือมันใส่แล้วมันดีกว่า มันแรงกว่านะ ไม่ต้องคิดไปพยายามหาเอาตัว damage มาแทนตัว sup นะครับ ก็คือเราจะใส่ตัว sup ตัวแรกก็คือฮาวนะครับ ฮาวเนี่ยก็มีความสามารถในการเพิ่ม damage final damage นะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะครับ 15%ต่อมานะครับอลิสเนี่ยก็จะเพิ่มอัตรา critical ทำให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสตีติด critical มากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญแบบขาดไม่ได้เช่นกันนะ ทำให้ตัวเราเนี่ยตัวละครเราเนี่ยตีติด critical นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับก็คือโนโฮตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่สำคัญมากๆ แบบขาดไม่ได้เช่นกันนะ ก็คือจะเพิ่ม final damage critical นะครับ crit damage แล้วก็จะ ลดหลบหลีก บอสอีกต่างหากนะคือมันดีมากๆจริงๆนะทุกคน ไม่ว่ายังไงถ้าทุกคนเนี่ยปลด10ช่องนะครับ ก็ขอแนะนำเลยว่าต้องมี 3 ตัวนี้นะครับ ยืนพื้นติดทีมไว้ทุกทีมเลยนะครับสำหรับคนเล่นตีไกลนะครับ เนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนก็ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเอาตัว Legend เนี่ยมาแทนตัวใดตัวหนึ่งในทีมนะครับ ให้เราสังเกตว่าทีมของเราเนี่ยขาด damage หรือว่าตัวแท้งเราเนี่ยตายไวเกินไปนะครับ คือถ้าตัวแท้งเราตายไวเกินไปเนี่ย เราจะไม่ไปทำให้ตัวแท้งเก่งขึ้นนะ เราจะเอาตัว CC เนี่ยเข้ามาใส่เพิ่มนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมมองว่า CC ในทีมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้ว เราก็คงจะไม่ใส่ตัว CC เข้าไปในทีมแล้วนะครับ ก็คือมีโจ๊กเกอร์แล้วเนาะ แล้วก็มีเอเรียลแล้วนะครับ และ ตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ CC ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยจะไม่ใส่ตัว CC เข้าไปเพิ่มแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเราขาด damage เนี่ย เรามีคิริเอลเนี่ย เราจะเข้าไปใส่แทนตัวไหน ผมก็แนะนำว่าเราอาจจะใส่แทนในส่วนของเอสปาดาเข้าไปได้นะครับ หรือว่าอาจจะใส่แทนโจ๊กเกอร์ก็ได้เช่นกัน ในทีมเนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัว ในส่วนของ Legend เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ย ให้เราใส่นี่ไปได้เลยนะ แทนโจ๊กเกอร์ไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ก็ทีมตีไกลเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับการเริ่มต้นจัดทีมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการแนะนำการจัดทีม ผู้เล่นเริ่มต้นสำหรับสายตีไกลเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Top Up เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย 100% ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง ROV Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Top Up Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line @ACK Top Up ได้เลยนะครับ